สวัสดีครับผมอยู่ในบริเวณพระอุโบสถของวัดบุปผารามวรวิหาร ธนบุรีนะครับอยู่กับท่านผู้ช่วยเจ้าอาวาสขอนมัสการครับ
เจริญพร
ขอถามให้ความรู้สำหรับคนห่างวัดหน่อยนะครับเกี่ยวกับ วัดนี่ต้องมีพระอุโบสถใช่ไหมครับถ้าไม่มีพระอุโบสถถือว่าไม่ใช่วัด พระอุโบสถที่ประกอบด้วยอะไรบ้างครับ
ที่เราเรียกว่าพระอุโบสถนี่ต้องเป็นพระอารามหลวงนะ
อ๋อครับ
ถ้าเป็นวัดราชวัดทั่วไป เราเรียกว่าอุโบสถเฉยๆวัดนั้น
ครับ
จะต้องมีโบสถ์
ครับ
ต้องมีอุโบสถหรือพระอุโบสถ
พระอุโบสถ
ขาดไม่ได้
ครับ
พระอุโบสถนั้นคือมีการกำหนดเขตสำหรับที่พระซึ่งพำนักอยู่ที่วัดนั้น ทำสังฆกรรมบางอย่างตามพระวินัย เช่นการบวชเป็นพระ จะต้องทำในขอบเขตที่เป็นพัทธสีมา
ครับ
การทำพระปาติโมกข์ การทำพิธีออกพรรษาที่เรียกว่าปวารณา
ครับ
เขตกำหนดความกว้างของพระอุโบสถ ที่กำหนดแปดทิศ ถ้าหากว่าในรูปทรงการก่อสร้าง เราจะเห็นว่าบางวัดเล็ก บางวัดใหญ่ ไอ้ขนาดมันควรจะแค่ไหน ก็ต้องตอบว่าอย่างต่ำ อย่างเล็กแล้วนะ
ครับ
จะต้องบรรจุพระสงฆ์ได้ยี่สิบเอ็ดรูป เพราะสังฆกรรม ที่ต้องใช้พระจำนวนมากที่สุดเป็นอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ดรูป
วันนี้รายการของเราต้องลาตรงนี้ สวัสดีครับ